และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ไม่ใช่ชีวิตฉันมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจุมพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและได้จุมพิเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
เสียงปรบมือมาได้อีกนะคะขอเสียง โยโกะสวยมาก
ค่ะก็รู้สึกว่าก็อินไปกับบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วโยโกะล่ะคะตอนดูเป็นยังไง ตอนเล่นกับตอนดูเองมันรู้สึกต่างกันไหมอะ
เออ ต่างนะคะเหมือนตอนเล่นเราโฟกัสตามบท
ค่ะ
แต่ว่าพอมานั่งดูเองเราไม่ได้ เราเหมือนแบบเอ่มทำอะไรน่ะ <laughs> มันก็รู้สึกจั๊กจี้ไปอีกแบบค่ะ
ก็คือเขินตั้งแต่ love scene แล้วก็รู้สึกอินไปกับตอนจบเหมือนกันที่แบบทุกคนเขาก็น้ำตาแตกกัน
จริงใจร้าย
ใช่จริงแหละทำอะไรน่ะ
<laughs> เราต้องมา way นี้แล้วแหละ
ใช่เขาทำอะไรฝ้ายอ่ะ
เราจะ ปฏิเสธไม่ได้แล้วแหละ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวน้องมาริซ่าล่ะคะเป็นยังไงบ้างได้ชมตอนสุดท้ายไป
ขมค่ะ พอจะ happy ปุ๊บก็ร้องไห้ พอร้องไห้ได้แป๊บหนึ่งก็ happy แล้วก็กลับมาขมปี๋เหมือนเดิมเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าเราจะมี part 2 ออกมาแสดงนะคะ หน้าน้อง แต่ให้น้องโอเคด้วยนะ ถ้าไม่โอเคไม่เป็นไร
พี่วัน มามี่
Mommy, where's mommy?
เขินนะ
เออ คือปกติอะทุกคนในกองถ่ายเวลาถ่าย love scene เงี้ยเราก็จะมี limit คนด้วย มันก็คนไม่ได้เยอะขนาดนี้ โอ้โห ตัดภาพไปตอนเนี้ยกล้องพรึบขึ้นมาหมดเลย เอาเท่าที่ทำได้ ออนออนอ่ะนับก่อนอย่าเพิ่งนับก่อนเราเป็นผู้กำกับ 5 4 3 2 1 action เอา
เออมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่เวลาเขาไม่ได้แบบนี้
เอาปรบมือให้น้องหน่อยนะคะมือให้ฝ้ายแล้วก็น้องเลยค่ะ น้องบอกมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่เวลานะคะ
มันอยู่ในบทเลยค่ะ
อยู่ในบทอ๋อโอเค
เขาไม่ได้บอกว่าแบบ which part ที่หนูต้องเล่นไง
อ๋อโอเคโอเคอ่ะแล้วหนูล่ะชอบซีนไหน 2 1 action เขาจะได้วาดไหมลูก
อาหนึ่งทำอะไรอยู่เหรอคะ
เล่นอะไรไม่เข้าท่า
จบละ
ซีนสั้นน่ะ พี่คาดหวังว่าพี่จะนั่งดูยาวๆเลยนะเนี่ย อ่ะ